ทำไมนาวิกโยธินอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่ 2 ถึงชอบอาวุธรุ่นนี้ และอาวุธรุ่นนี้คืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ อาวุธรุ่นนี้มีชื่อเรียกว่า Johnson M1941 Semi Automatic Rifle นั่นเองนะครับ จุดเด่นของปืนไรเฟิลรุ่นนี้เนี่ยก็คือในส่วนของตลับแมกกาซีนนั่นเองนะครับ จะมีลักษณะนะครับเป็นลักษณะกลมๆแบบนี้นะครับ ซึ่งตลับแมกกาซีนที่มีลักษณะทรงกลมแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่า Rotary Magazine นะครับ สามารถบรรจุกระสุนได้ถึง 10 นัดเลยทีเดียว และกระสุนที่ใช้ก็มีให้เลือกนะครับ เช่น .30 7x57 มิลลิเมตรหรือ .270 วินเชสเตอร์ก็ได้นะครับ ที่สำคัญอาวุธรุ่นนี้นะครับยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถออกแบบมาให้ถอดนะครับ หรือเปลี่ยนนะครับบริเวณของกระบอกปืนได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง เรียกได้ว่าปืนรุ่นนี้นะครับเป็นปืนอีกรุ่นนะครับที่คาดว่าจะเป็นคู่แข่งของ M1 Garand นะครับในยุคนั้นเลยทีเดียว แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่อาวุธรุ่นนี้เนี่ยมีการผลิตมาเป็นจำนวนที่ไม่ได้มาก โดยมีการผลิตเพียง 21,000 กว่ากระบอกแค่นั้นเองนะครับ เนื่องจากอาวุธหลักที่นาวิกโยธินอเมริกามีนะครับในช่วงแรกของสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยก็คือปืน bolt action แบบ 1903 นะครับที่ค่อนข้างจะล้าสมัยแล้ว ด้วยอัตราการยิงที่ต่อเนื่องนะครับทำให้นาวิกโยธินหลายคนเนี่ยชอบอาวุธรุ่นนี้มากๆ